สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำนะคะ พอดีมีผู้สนใจเกี่ยวกับเรื่องเมล็ดพันธุ์งานะคะ ก็อยากจะให้ท่านนะคะ ติดต่อนะคะ ไปที่ศูนย์วิจัยพืชไร่อุบลราชธานีของเรานะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้า เจ็ด นะคะ ก็เป็นเบอร์ที่ห้องธุรการพอดีเลยนะคะ ค่ะ ท่านก็สามารถ เข้าไปสอบถามได้นะคะ ในส่วนของเอกสารเผยแพร่นะคะ ตอนนี้เราก็มีเอกสารเผยแพร่ออกมานะคะ เป็นเรื่องของการปลูกงานะคะ ท่านก็สามารถเข้าไป ดูได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ของกรมวิชาการเกษตรก็จะมีเอกสารเผยแพร่นะคะ ก็จะมีแผ่นพับนะคะ ก็มีการ แนะนำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานะคะ ตั้งแต่ คำแนะนำในการปลูกและการ เลือกพันธุ์นะคะ มีพันธุ์ต่างๆนะคะ นอกจากนั้นก็มีเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมดิน การเตรียมเมล็ดพันธุ์นะคะ การปลูก การใส่ปุ๋ย การกำจัดวัชพืชนะคะ ก็จะแนะนำนะคะ เรื่องการป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะคะ ในงานะคะ ก็จะมีคำแนะนำนะคะ ให้ท่านนะคะ การป้องกันกำจัดโรคพืชที่สำคัญนะคะ และนอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการ เก็บเกี่ยวนะคะ ว่ามีการเก็บเกี่ยวแบบไหน การเก็บรักษานะคะ ก็หวังไว้ ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามานะคะ อย่าลืม โทรนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์วิจัยพืชไร่อุบลนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้า เจ็ด ก็ขอบคุณนะคะที่สนใจขอบคุณมากๆค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ